ตระกูลที่ถูกลงโทษให้อยู่กับความโดดเดี่ยวหนึ่งร้อยปี จะไม่ได้รับโอกาสครั้งที่สองบนโลกใบนี้ ถ้าพูดถึงวรรณกรรมที่ทรงพลังและเป็นตำนาน หนึ่งร้อยปีแห่งความโดดเดี่ยวโดย GabrielGarciaMarquez คือเล่มที่ต้องกล่าวถึงครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง DearBook หนังสือที่รักของผม วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสเรื่องราวของตระกูลบวนเดีย ตระกูลที่แบกรับคำสาปแห่งความโดดเดี่ยวในหมู่บ้านเล็กๆชื่อมากอนโด ผ่านการเล่าเรื่องที่น่าติดตามและลึกซึ้ง หนึ่งร้อยปีแห่งความโดดเดี่ยว ติดตามเรื่องราวของตระกูลบวนเดีย ตั้งแต่การก่อตั้งหมู่บ้านมากอนโด โดยตัวละครหลักคือโคเซ่ อาคาดิโอบวนเดีย และอุซูล่าอิกัวลัน คู่สามีภรรยาผู้เริ่มต้นทุกสิ่งในหมู่บ้าน เรื่องราวจะพาเราผ่านชีวิตเจ็ดรุ่นของตระกูลบวนเดีย ทำให้เรามองเห็นมุมมองต่างๆ ทั้งเรื่องราวของความรัก ความเหงา ความโดดเดี่ยว ความขัดแย้ง และคำสาปที่ดูเหมือนจะไม่มีวันหลุดพ้น อีกทั้งยังสะท้อนในแง่มุมของเรื่องศาสนา ปรัชญา ในแง่มุมต่างๆได้เป็นอย่างดี หากพูดถึงธีมสำคัญของหนังสือเล่มนี้แล้ว ความโดดเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหน ทุกคนในครอบครัวล้วนเผชิญกับความโดดเดี่ยว ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อาจจะมีธีมความโดดเดี่ยวหลักที่แตกต่างกันในแต่ละคน แต่ทุกคนนั้นล้วนโดดเดี่ยว ความโดดเดี่ยวกลายเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เหมือนคำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้น ในขณะที่เรื่องของเวลานั้น เวลาที่หมุนเวียนในมากอนโด ทำให้เรารู้สึกว่าอดีต แล้วก็อนาคตเนี่ยเชื่อมโยงต่อกันเสมอ การกระทำของคนรุ่นหนึ่ง ส่งผลต่อคนรุ่นหลังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมุมมองด้านของความรักและก็ความขัดแย้ง ครอบครัวบวนเดียนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวของความรักที่ซับซ้อน และความขัดแย้งที่เกิดจากความทะเยอทะยาน และความกลัว หลายคนในครอบครัวนั้นก็รักกันเอง หลายครั้งเหมือนจะรักกัน แต่ก็ไม่ได้คู่กัน บางครั้งเหมือนจะเกลียดกัน แต่แท้จริงนั้นก็หวังดีต่อกันอยู่ลึกๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นจึงเป็นความสลับซับซ้อนของอารมณ์ และการแสดงออกของตัวละครหลักในเรื่องได้เป็นอย่างดี หากใครถามว่าจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง สิ่งสำคัญเลยคือหนังสือเล่มนี้นั้นเป็นแนวสัจจนิยมมหัศจรรย์ เหตุการณ์ที่ดูเหมือนเหนือจริง เช่นฝนตกติดต่อกันหลายปี การเกิดของเด็กที่มีหางหมู การมีโรคระบาดชื่อว่าโรคนอนไม่หลับ ล้วนถ่ายทอดความจริงของชีวิตในแบบที่ไม่มีใครเหมือน ในขณะเดียวกันนั้นก็เล่าเรื่องที่มีความลึกซึ้ง ผู้แต่งนั้นได้เล่าเรื่องราวด้วยสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ ทุกบรรทัดนั้นเต็มไปด้วยความหมายและก็ภาพที่ชัดเจน จนเรารู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในมากาโดจริงๆ ทั้งการอธิบายองค์ประกอบ มุมมองความคิดของตัวละคร และการแสดงออกทางด้านอารมณ์ของตัวละครต่างๆที่มีต่อกัน อีกทั้งตัวละครที่มีความสลับซับซ้อน แต่ละตัวละครนั้นมีมิติที่น่าสนใจ ไม่ได้มีแค่ความขาวหรือว่าความดำอย่างชัดเจน แต่เป็นตัวละครที่มีสีเทา ทั้งการตัดสินใจที่ทั้งถูกและก็ผิดในชีวิตของพวกเขา ทำให้เรานั้นอยากรู้ว่าพวกเขานั้นจะเผชิญหน้ากับชะตากรรมอย่างไร โดยส่วนตัวผมแล้วนั้น ผมรู้สึกว่า หนึ่งร้อย ปีแห่งความโดดเดี่ยว เป็นหนังสือที่พาเราไปสำรวจหัวใจของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง ทุกตัวอักษรคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหมาย การใช้ภาษาโดยเฉพาะการแปลเป็นภาษาไทยที่ผมอ่าน นับว่าเป็นการร้อยเรียงถ้อยคำที่ละเมียดละไม ถ้าคุณกำลังมองหาหนังสือที่สะท้อนความเป็นมนุษย์ในทุกๆแง่มุม ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ นี่เป็นการพรีวิวเล็กๆของหนังสือ หนึ่งร้อย ปีแห่งความโดดเดี่ยว หากคุณอยากสัมผัสรีวิวฉบับเต็ม อย่าลืมติดตามคลิปรีวิวฉบับเต็มจากช่อง DearBook หนังสือที่รักของผมเร็วๆนี้ ถ้าคุณเคยอ่านหรือว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเล่มนี้อย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ